สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมMadusiTvอีกแล้วนะครับวันนี้อยู่เกม ARK อีกเช่นเคยใน EP 19 แล้วนะครับแล้วกูมายืนทำไมตรงนี้เนี่ยเอาละครับสวัสดีทุกคนยามค่ำที่ดาวเต็มฟ้านะครับฉันยืนมองหน้าเธอไม่ใช่นะครับก็วันนี้ผมจะมาทำศึกกันนะครับมาทำศึกแล้วนะก็ตามที่น้องขอมาเลยนะครับผมจะทำให้นะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปทำศึกนั้นผมขอทำรั้วบ้านก่อนนะไม่มีรั้วบ้านนะครับกลัวไดโนเสาร์มันมาทำร้ายบ้านผมนะครับตอนนี้ไปยังไงก็ไม่พูดทำเพลงนะครับและอีกอย่างครับช่วงนี้ก็ใกล้จะถึงวันลอยกระทงแล้วใช่ไหมครับอีกไม่กี่วันได้ไหมครับวันที่30 31นะครับผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับเพราะว่าผมจะไปผมยังไม่บอกนะเดี๋ยวผมจะลงให้ดูโอเคนะแต่ว่า2วันนี้ผมขอหยุดก่อนนะผมจะไม่ลงคลิปเพราะว่าผมจะไปแบบผมจะไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมาลงให้ทุกคนดูแต่ผมไม่บอกว่าถ่ายอะไรหรอกนะรอติดตามชมเอานะครับก็ไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับว่าจะมีอะไรครับวันนี้จะสนุกไหมนะครับก็จะทำให้สนุกที่สุดนะครับไปรับชมกันเลยยูฮูไปเอาละทุกคนก่อนอื่นผมขอทำรั้วก่อนนะรั้วบ้านนะครับนี่ก่อนอื่นผมขอทำรั้วก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะแปลงร่างนะ1 2 3นี่เป็นไงล่ะทุกคนหล่อป่ะหล่อป่ะเดี๋ยวเจอเนตรวงแหวนเลย อยู่กับผมอูจิวะนะครับอูจิวะมาดาระนะครับ <laughs> มาแล้วครับ พ่อมดบวกกับนินจานะครับแล้วก็รองเท้านะครับรองเท้าของลูฟี่นะครับรองเท้าฟางนะครับนี่มันเข้ากันตรงไหนวะไปเหมาะกับธีมฮาโลวีนนะครับ มาแต่ไม่มีท่าไม่มีอะไรนะครับไม่มีแบบพลังอะไรนะครับมีแค่ชุดเฉยๆนะครับใส่ไว้เท่นะครับไปวันนี้ผมจะมาในธีมของ แสงอุษากันนะครับไปเราไปทำรั้วบ้านกันเลยก่อนอื่นเราต้องเตรียมอะไรบ้างก่อนจะทำรั้วนี่ยังขาดอะไรบ้างดูดิขาดหนังครับขาดไฟเบอร์นะครับไปฟาร์มไฟเบอร์ให้เยอะๆก่อนนะครับฟาร์มไฟเบอร์ครับฟาร์มไฟก่อนที่เราจะไปทำศึกกันนะฮะผมขอแบบทำอะไรช่วงเริ่มต้นคลิปก่อนแล้วกันนะอาจจะไม่เหมือนกับคนอื่นเขานะครับทำศึกมันต้องแบบมาตีกันเลยไม่ <laughs> ผมจะลองทำแบบสไตล์ตัวเองดูนะครับหวังว่าทุกคนจะไม่เบื่อนะหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับเอาละเรามาทำอะไรนะอ๋อทำรั้วครับเราได้ทำการ craft เสร็จเรียบร้อยครับแต่ตอนนี้ผมขอเดินสำรวจก่อนว่าผมจะไปทำตรงไหนนะตรงนี้มันก็น่าจะขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าตรงนี้ยังก่อนนะเราเอาไปที่แบบนะเป็นข้างบนเลยผมจะทำรั้วข้างบนบ้านนะครับนี่เอาแบบตรงแถวๆนี้แล้วกันเนาะแบบทำรั้วยังไงดีทำแบบนี้กันผมจะทำปิดตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยนะครับปิดไปยังถึงต้นนู้นเลยเอาแบบให้มันเข้ามาไม่ได้นะครับว่ามั่นใจว่ามันจะเข้ามาไม่ได้จะไปถึงตรงนู้นเลยดีไหมเพราะว่ามันยังไงอะมันเป็นภูเขาลงมามันสามารถโดดลงมาได้นะครับโหคิดไปถึงขนาดนั้นเลยนะงั้นเราประมาณนี้ก็พอเนาะแบบเนี่ยปิดตรงเนี้ยครับปิดแค่ด้านหน้าพอเนาะแบบแถวนี้ไปก่อนนะเริ่มก่อนแล้วก็จะทำประตูไว้ก่อนนะครับเริ่มจากตรงนี้เลยแล้วกันนะครับแล้วก็ประมาณนี้ครับแล้วผมจะเว้นไว้เป็นทำประตูนะครับ อ่ะแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเอาละครับตอนนี้พ่อตาขาโหดนะครับถือลูกซองมาห่วงลูกสาวนะครับไม่ใช่ผมขอไปเตรียมสนามก่อนนะครับว่าผมจะไปทำตรงไหนนะเดี๋ยวรอติดตามศึกกันเลยนะครับไปเลยยูฮูเอาละครับผมก็ได้ทำการเตรียมสนามเสร็จแล้วนะครับนี่ดูสนามครับมันก็ไม่ได้อลังการงานสร้างเท่าไหร่นะครับ มันก็ถือว่าเป็นสนามได้แล้วเนาะศึกชิงเจ้ายุทธภพนะครับวันนี้เราจะเสกไดโนเสาร์มาสู้กันนะครับโอเคนะผมจะทำการเสกนะผมไม่ได้แบบไปจับมานะครับแต่ผมจะเสกแล้วกันนะเพราะว่านี่แหละสไตล์ของผมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูครับว่าคู่แรกจะเป็นตัวอะไรนะครับไปเลยทุกคนครับผมขออนุญาตทำการบินขึ้นบนฟ้าก่อนนะเพราะว่า mod นี้เราไม่ได้สู้เนาะแต่ผมจะขอใช้แอดมินนะครับขออนุญาตด้วยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้สู้นะครับเราจะทำการเสกไดโนเสาร์มาสู้กันนะครับแล้ว mod ที่ผมใช้คือ mod เสกไดโนเสาร์นะครับเอาละครับนี่คือคู่แรกของเรานะครับคือซากุระในโหมดเซียนแล้วก็เจ้า เซียนหกวิถีนั่นเองนะครับ เอาละครับนี่คือคู่แรกนะครับที่เราจะมาทำการสู้ในวันนี้เอาละเราไปเริ่มกันเลย เอาละตีเลยโอ้อะไรเนี่ยอ้าวโหตีครั้งเดียวตายเลยเหรอแรกนะครับโคตรง่ายเลยครับเดี๋ยวเราไปรอคู่ต่อไปเลยนะครับเอาละผมทำการเสกบอสมาเลยครับตอนนี้ เราจะให้เซียนหกวิถีสู้กันนะครับตีมันครับตีมันเอาละครับมาแล้วเราทำการสู้นี่ โอ้ ทีเดียวตายครับย้ำนะครับว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักนะครับไม่เกี่ยวกับ EP หลักของเรานะ เพราะฉะนั้น EP นี้เราจะทำการเสกมามั่วๆเลยนะครับเพราะว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องหลักมันคือศึกในแบบเวอร์ชั่นของผมนั่นเองผมจะลองทำดูนะครับถ้ามันออกมาดีก็ผมจะทำต่อได้เสียงตอบรับดีนะครับทุกคนชอบผมก็จะทำออกมาเรื่อยๆนะครับเอาละครับผมได้ทำการเสกบอสมาอีกแล้วนะครับตอนนี้คู่แข่งของเราคือเจ้าบอสThe World Boss เลยนะครับบอสโลกเลยเหรอ เอาละครับสู้กับมาดาร่าของเราทำการสู้เลย เอาละ โอ้โหโอ้โห อุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้โหบอสยังมาดาร่าของเราเอ้ยไม่ใช่เซนโฮวิถีของเราชนะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปดูคู่ต่อไปกันเลยนะครับเอาละครับผมได้ทำการเสกบอสพวกนี้ออกมานะครับ3ตัวเลยให้มันสู้กับมาดาร่านะครับไม่ใช่เซนโฮวิถีนะครับเอาสู้เลยโอ้โห นี่นะครับ โอ้ดูครับดูครับเอาละครับดูว่าใครชนะครับ จัดการเลยจัดการเลยเซียนโฮวิถี เฮ้ยจัดการดิโอ้โหจัดการแล้ว โอ้โห โอ้เซียนโฮวิถีชนะครับ เอาละต่อไปก็คือบอส ไททันตัวนี้ โอ้โหโอ้โหรู้สึกว่าบอสจะแข็งแกร่งอยู่นะครับนี่ โอ้เลือดโอ้โหดู โอ้โหเอาลงยากครับเอาลงโอ้โหเรียบร้อย โอ้โหได้ของมาเพียบเลยโอ้โหเรียบร้อยครับเซียนของวิถียังชนะอยู่ครับยังครองแชมป์อยู่เช่นเคยครับเอาละต่อไปเราจะเอาบอสอะไรมาต่อครับเอาละครับนี่คือบอสที่ผมเอามาใหม่นะครับนี่เจ้าแมงมุมเจ้าอะไรครับเอาละตีกันเลยเอาละเขาทำการขี่แล้วกัน นี่ มาดิ มานี่ โอ้ยไม่ตายครับใช้ท่าใช้ท่า ใช้ท่าโอ้โหยังไม่ตายครับตอนนี้ นี่ ตัวซี ปึ๊บเอาละใช้ท่าไม่ตาย นี่ เอาละใช้ท่าต่อโอ้โหยังไม่ตายครับ นี่โอ้เอากันไม่ลงจริง โอ้ย โอ้ยผมเสกมาเว้ยโอ้ย เวล999ไอ้9099นะครับ90,099นะครับ โอ้ยนี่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  โอ้นี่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  โอ้ย เอาละผมทำการออกมาจากตัวนะครับให้เซโนวิธีสู้ อ่ะเรามาดูอย่างห่างของห่วงนะครับ ตอนนี้ไม่มีตัวไหนลงเลยครับไหนดูค่าหน่อย โอ้โหเลือดไม่ลงเลยนะครับตอนนี้ โอ้ยตอนนี้ยังไม่มีใครเอากันลงเลยครับตอนนี้ โอ้โหดูดิ โอ้โหดู โอ้ เลือดไม่ลดครับ โอ้ดูดิเลือดไม่ลดเลยนะครับ โอ้ยเซียนหูวิธีเราก็ ยังเอาไม่ลงครับตอนนี้ใครก็เอาคันไม่ลงครับตอนนี้ โอ้โห โอ้ไม่มีใครเอากันลงจริง เลเวล 999,999 โอ้โห โอ้ผมทำการเสกนารูโตะมานะครับตอนนี้ นี่ให้นารูโตะสู้ครับตอนนี้เอาละ นี่เอาละสู้กันเลยครับตอนนี้โอ้ใครชนะโอ้เป็นไงบอสตายครับนารูโตะผมชนะนะครับตอนนี้เอาละครับนี่ผมทำการเสกบอสมาแล้วเอาเลยสู้เลย จัดการ โอ้โหดูใช้หมด9หางครับโอ้โหยังเอาไม่ลงครับตอนนี้ เอาละลุมครับ3คนลุม1ครับตอนนี้ เอาละ เอาเป็นไงเป็นไงโอ้โหยังเอาไม่ลง โอ้โหยังเอานารูโตะยังไม่ลงครับตอนนี้3ตัวเลยโอ้โหดูดิ โอ้โหใช้กระสุนจากรัวๆครับตอนนี้ โอ้โห เอาละเอาละเอาใกล้ตายแล้วครับใกล้ตายแล้วครับยังเอานารูโตะไม่ผมไม่ลงเหมือนกันนะ นารูโตะของผมยังเลือดไม่ลดครับตอนนี้ โอ้โหดู เอาครับนี่บอสนะครับเราเรียบร้อยครับจัดการบอสได้แล้วนะครับตอนนี้ เอาละนารูโตะ ยังเหลืออีก 2-3 ตัวจัดการ โอ้เรียบร้อยจัดการ1ตัวครับตอนนี้ อ๋อเรียบร้อยตายหมดแล้วครับเดี๋ยวผมจะหาคู่ต่อสู้ต่อไปต่อเลยนะครับเอาละครับผมได้รับการเสร็จมาแล้วนะครับตอนนี้ เอาละสู้กันเลย โอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยโหเมื่อกี้ใครตาย เอาละสู้ต่อสู้ต่อ สู้กันเลยสู้กันเลย แบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นแหละ เอาละเอาละ เอาละครับตอนนี้ยังไม่มีใครล้มยังไม่มีใครล้มครับตอนนี้ โอ้โหตอนนี้ยังไม่มีใครล้ม โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาละครับเอาละครับโอ้โห ยังเอากันไม่ลงครับตอนนี้ เอาละครับแบบนั้นแบบนั้นเอาละ2คนลุม1อีกแล้วครับตอนนี้ ใช้กระสุนวงจักรรัวๆต่อครับตอนนี้เลือดคิงคองยังลดอยู่นิดหน่อยครับตอนนี้แล้วก็ไอ้เจ้ามังกรนะครับยังลดนิดหน่อยครับ เลือดนารูโตะของผมยังไม่ลดนะครับยังไม่ลดสักหน่อยเลยนะครับตอนนี้แต่ว่าตอนนี้พวก2ตัวยังเลือดโอ้โหยังไม่ถึงครึ่งเลยครับโอ้คิงคองตอนนี้ลดถึงครึ่งแล้วเกือบตายแล้วครับคิงคองตอนนี้ครับ เหลือแต่ไอ้มังกรครับยังไม่ตายครับตอนนี้เลือดมันยังอยู่เท่าเดิมครับไม่เท่าเดิมดิมันลดอยู่เลยครับแต่ลดนิดหน่อยเองนะครับ เอาละเอาละเอาใช้นะครับใช้กระสุนวงจักรครับกระสุนวงจักรสีแดงโอเคครับคิงคองเหมือนใกล้จะตายแล้วครับตอนนี้เสียงของโคศพเริ่มจะแหบแล้วครับตอนนี้ <laughs> เอาละเอาละโอ้โหได้เรียบร้อยครับยอดทำไปตายที่เจาะเก้าหาง เอาละยังเอาไม่ลงครับตอนนี้ โอ้โหกระสุนวงจักรหลายครับเขาเรียกว่าอะไรวะไม่รู้ <laughs> เป็นคู่ที่สู้กันนานมากครับคู่นี้ เอาละครับเอาละครับตอนนี้ เจ้ามังกรใกล้ตายแล้วครับตอนนี้ โอ้โหใกล้ตายแล้วครับใกล้ตายแล้ว เอาตั้งใจสู้หน่อยตั้งใจสู้หน่อย โอ้กระสุนวงจักรโอ้โหโดนไหมเนี่ยไม่โดน <laughs> ตั้งใจสู้หน่อยตั้งใจสู้หน่อย โอ้โหได้บินขึ้นไปแล้วครับตอนนี้ ทำอะไร มันบินขึ้นไปแล้วครับตอนนี้ทำอะไร เฮ้ย ตอนนี้มันได้บินขึ้นมาแบบกับนารูโตะครับ โอ้ยทำอะไรกันเนี่ย โอ้สู้บนฟ้าเหรอ โอ้ เอาละต่อเลยต่อเลย ตอนนี้แหละตอนนี้แหละอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกแค่นิดเดียวนารูโตะอีกแค่เดียวสู้ๆจะเข้าไปใกล้บ้านแล้วเอ้ยจะเข้าไปใกล้บ้านแล้ว มาเลยนารูโตะ เรียบร้อยครับโอ้โหนารูโตะเราเป็นฝ่ายชนะครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าผมได้อัญเชิญเจ้านารูโตะเวอร์ชัน fan-made หรือเปล่านะครับมาอีกตัวหนึ่งนะครับโอ้โหเวอร์ชันนี้โคตรเท่เลยบอกตรงผมจะได้ทำการเรียกมาเป็นพวกผมอีกหนึ่งตัวนะครับเอาละมาเราไปสู้กันเลย นี่นี่ เป็นไงไงนี่ โอ้ใช้เวอร์ชันนี้แล้วเลื่อนรถเลยครับตอนนี้โอ้โหนารูโตะเวอร์ชันนี้โคตรเท่ โอ้โห โอ้โหเวอร์ชันแสงอุตสาหครับนารูโตะ โอ้โห ใช้ท่าครับใช้ท่านี่ นี่โอ้โหเลือดลดรัวๆนารูโตะเวอร์ชันนี้โคตรเท่เลย ตัวซีมีพลังอะไร โอ้ยคาถาพ่นบอลออกจากปากครับนี่ โอ้ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะหาคู่ต่อสู้ต่อครับ ศึกต่อไปเราจะรับบทเป็นซาสึเกะนะครับไม่ใช่รับบทดิ ไม่ใช่รับบทสิเราจะเป็นพวกซาสึเกะนะครับตอนโตนะครับได้เป็นพวกของเราแล้วเราก็จะทำการสู้กับนารูโตะ <laughs> ซาสึเกะตอนตัวเล็กนะครับด้านไกลที่มันเดินอยู่นะครับไปเราสู้กันเลย จัดการมัน โอ้โห ตายเลยครับไม่ทันไรเดี๋ยวเราจะเสกคู่ต่อสู้มาต่อนะครับ เอาละครับคู่ต่อสู้ไปของเราคือหนวดเฮ้ยไม่ใช่สิ โหไคโดครับไคโดก็แพ้ซาสึเกะครับตอนนี้ครับตอนนี้หนวดขาวครับหนวดขาวสู้ซาสึเกะจะเป็นไงครับ โอ้โหหนวดขาวก็ตายซาสึเกะโอ้โหแล้วซาสึเกะเลือดลดครับตอนนี้ เอาละครับผมได้ทำการเสกมาแล้วครับบอสแต่ว่าซาสึเกะตายเฉยเลยโอ้โหกันดั้มโคตรโหดเดี๋ยวผมจะหาคู่ต่อสู้มันก่อนนะครับนี่คู่ต่อสู้ของเราครับเราจะเอาเจ้าลูฟี่นะครับไปสู้กับเจ้านี้เลยนะครับไม่รู้ว่าใครจะชนะครับตอนนี้โอ้โหยังเข้าไปไม่ใกล้ลูฟี่ตายโอ้โห โอ้โหมันเวลเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหตายเลยนะครับตอนนี้ลูฟี่ตายแล้วนะครับตอนนี้ผมจะหาคู่ต่อสู้อะไรมาสู้มันเนี่ยโอ้โห เลเวล500,000ครับโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงนะผมหาคู่ต่อสู้ก่อน ผมเสกไดโนเสาร์มาสู้ครับตอนนี้เราดูดิสองคนจะลุมได้ไหม เอาละผมทำการเข้าล่างแล้วกัน มาเลย มาจัดการหน่อยโอ้โหเป็นไง แต่ถ้าไปตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโง่ โอ้โหอะไรเนี่ยคนถ้าไปตายตอนนี้ถ้าไปตายโอ้โหโอ้โห โอ้โหยังไม่ตายตอนนี้ยังไม่ตาย ใช้ได้เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห ยังไม่ตายครับตอนนี้ใช้ท่าไม่ตาย ใช้ท่าไม่ตายตอนนี้ยังใช้ไม่ได้ มาดิมาดิ นี่เจอหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ นี่นี่ เอาสู้กันเลยสู้กันเลย จะดูยังห่าง สู้กันสู้กันเลย สู้กันสู้กัน โอ้สู้กันเลยสู้กันเลย เอา เฮ้ย ตายแล้วเหรอ เอาตายแล้วเหรอเนี่ย ยังไม่ตายนะครับ เอาละครับคู่ต่อสู้ต่อไปเขาคือคิงคองนะครับเอาแต่มันวิ่งไปไหนแล้วเดี๋ยวนะเอาละไหนลองสู้ดูดิ นี่โอ้โหตายเลย อุ้ยอุ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย มาดิมาสิ นี่นี่โอ้โห คิงคองเลือด6 ล้าน6โอ้ย6แบบ60,000 ล้านเหรอหรือว่า600 ล้าน6,000 ล้านครับ โห โอ้ย โอ้ยโอ้ยคอมกระตุกเลย ไม่มีใครเอากันลงจริง โอ้ไหนกดตัวซีดิถ้าไม่ตาย โอ้โหใช้ท่าไม่ตายเลย โอ้โหกระตุกเลย นี่นี่นี่ โอ้โห โอ้ย เดี๋ยวปล่อยให้เขาสู้กันครับ เอาจัดการ โอ้เลือดไม่ลดเลย เดี๋ยวผมจะทำการเสกอีกตัวมานะครับเพื่อให้มันสู้กันโอ้โหดูดิดูดิไม่มีใครยอมใครเลย โอ้โห โอ้โห ยังไม่ตายครับเลือดไม่ลดเลย โอ้ย โอ้โห การเอาเจ้ามังกรมาสู้ด้วยแล้วตอนนี้ นี่มาสู้เลยโอ้โหโอ้โหใครตายใครตาย โอ้ย มังกรตายครับ โอ้แต่ตอนนี้พวกมันยังสู้กันไม่เสร็จอีกเหรอขอเพิ่มพลังโจมตีก่อนโหพลังโจมตีแค่นี้เองมันจะไปเข้าได้ไงเล่าเอาละเอาจะทำให้สุดๆเลย อัพให้สุดเลยครับ เรามาดูกันว่ามันจะเข้าไหม เอาละเรียบร้อยสุดครับตอนนี้โอ้ยยังติดพิษอยู่ยังติดพิษเอาละ มาหายติดแล้วตอนนี้เรามาสู้กัน นี่ไม่ใกล้เข้าหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เข้าครับเข้าไหนใช้อันตีดิ ใช้อันตี โอ้โห ว้าว เอาละครับตอนนี้เริ่มเข้าแล้วตอนนี้เริ่มเข้าแล้ว เฮ้ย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  เอาตีเลยตีเลย เฮ้ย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  ตอนนี้ใช้อันตียังไม่ได้ นี่ เอาไปเอาไป โอ้ยน่าจะนานอยู่ครับตอนนี้ศึกนี้น่าจะนาน เอาครับปล่อยให้พวกเขาสู้กันนะปล่อยให้เขาสู้กัน โอ้ยมันเสกพวกมาครับ โอ้โหตอนนี้มาระเราโดนลุมโอ้โหโอ้เรียบร้อย โอ้ตายเลยครับตาย โอ้ยโอ้ยโอ้มาระใช้อันตีครับตอนนี้ โอ้มาระใช้อันตีแล้ว โอ้ยศึกนี้นานนะนานนาน เอาละครับคิงคองครับลดเลือดลดแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือครึ่งหลอดแล้วครับ เอาละตอนนี้ใครชนะครับก็รู้ๆกันครับมาดาระเลือดไม่ลดเลยครับตอนนี้ โอ้โหมาดาระเลือด มาดาระใช้อันติแล้วตอนนี้โอ้โหคิงคองเลือดลงรัวๆครับตอนนี้ โอ้โหโอ้ยดูดิดูดิโอ้ยังไม่ไปไหนครับตอนนี้ยังไม่มีใครแพ้นะครับตอนนี้ยังไม่ยอมกันเลย โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้เสกพวกมาไม่ทันไรตายครับตอนนี้เอาละครับเอาละครับเลือดลดรัวๆครับตอนนี้ เป็นไงเป็นไงเป็นไง โอ้ยโอ้ยใช้อันตีแล้วครับตอนนี้ใช้อันตีอีกแล้ว เอาละครับโอ้ยใกล้ตายแล้วครับตอนนี้ใกล้ตายแล้ว ตอนนี้เจ้าจิงคองใกล้ตายแล้วครับตอนนี้โอ้ตายเรียบร้อยครับโอ้โหมาแล้วเป็นผู้ชนะนะครับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมครับใน EP นี้ก็ได้จบลงแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะโอเคหรือเปล่าครับน้องๆครับช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ FC ว่ามันเอ๊ะมันโอเคไหมศึกแบบเนี้ยผมจัดมานะครับผมตั้งใจสุดๆเลยนะแบบมันโอเคหรือเปล่าครับถ้ามันโอเคผมจะลองหาแบบแนวทางใหม่ๆลองมาจัดศึกดูต่อนะครับถ้ามันโอเคนะผมก็จะลองแบบจับมาอะไรตั้งทีมอะไรอเวนเจอร์อะไรนะครับผมก็จะมาแบบให้มันตีนะครับนะถ้ามันโอเคนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ได้จบลงแบบนี้แล้วนะครับนะเป็น EP พิเศษนะครับผมอูจิวะนะครับอูจิวะนะครับ <laughs> ผู้ควบคุมมาดาระนะครับเด้เป็นไงเป็นไงมีแต่ควบคุมสัตว์ฐานแต่ผมไม่ควบคุมมาดาระเลยนะครับนี่ดูดิโอ้เท่แม่ <laughs> ถ้ายังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับทุกคนครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็นะขอย้ำเหมือนตอนช่วงแรกนะครับตอนเปิดคลิปนะครับก็จะลอยกระทงแล้วนะครับผมขอหยุด2วันนะครับท่านผู้ชมในวันที่30กับ31นะครับผมจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ท่านผู้ชมนะครับแบบนะแต่ผมไม่บอกว่าจะทำอะไรไม่บอกนะครับยังไม่บอกนะครับเนาะนะงั้นไว้เจอกันในคลิปอื่นนะครับดูแลรักษาตัวด้วยนะตอนเย็นๆก็ออกกำลังกายด้วยนะครับนะเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนะครับนะเป็นห่วงครับเจอกันครับโอเค